สวัสดีค่ะทุกคนเข้าป่าหาเห็ดอีกแล้วนะคะ มากัน3คนพ่ออยู่ตรงนู้น มีผู้ชายคนหนึ่งอยู่ข้างบนกุ๊กไก่เจอเห็ดตรงนี้ นั่งลงทันทีเลยเห็นกันไหมเอ่ย ดอกแรกดอกแรก สวยงาม Prendi babbo.
Guarda, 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 ma buono forse.
No. Prendi questo. ให้พ่อเป็นคนถอน
No.
สงสารพ่อพ่อไม่เจอเลย
Madonna che?
Come si chiama quella?
Ah, le pesce.
Pesce, sì.
Madonna, ma guarda bello.
พ่อบอกสวยจังเลย
L'hanno visto, te tu l'hai visto. Tu ci sei venuto anche prima qua.
Sì.
Vero?
No, non ero arrivata, ero di là.
Vieni.
Prendi, prendi, babbo.
No, prendo.
No, porta per la mamma.
Va bene, vai.
Vieni, te lo metto dietro.
Quello là come l'ha trovato? No, no, prendo la borsina, vai.
อีกหนึ่ง ดอกนี้แหว่งๆแต่ก็โอเค โอ้โห <laughs> สองรูเริ่มเลย ดอกนี้สวยมากทุกคน ขายาวขาอวบ ดอกนี้โตแบบโดนเหยียบนะคะนี่ โอ้ยเบื่อตาคนนั้นจังเลย อย่าเดินลงมาตรงนี้นะ อย่าลงมา อย่าลงมา กุ๊กไก่เลิกหาเห็ดแล้วตอนนี้ นั่งรอพ่อกับพี่มิกนะคะ เดี๋ยวจะย้ายป่า เซ็งผู้ชายคนนั้นมากเลย เป็นคุณลุงแก่ๆคนนึงนะ อายุประมาณ80กว่า เซ็งเขามาก แต่สงสารเขามากเลยนะ ตอนที่เราเข้ามาถึงนะคะ กุ๊กไก่บอกพ่อเดินไปตรงนู้นที่ครั้งที่แล้วเจอเห็ดดอกงามๆหลายดอก พ่อเดินไปไม่เจอแม้แต่ดอกเดียว เขาเดินมาทีหลัง ได้ไปประมาณ 4-5 ดอกเท่าที่เห็นดอกงามๆทั้งนั้นเลยอะเพราะเขาใส่ถุงตะข่ายแบบที่ใส่ หัวหอมหัวกระเทียมขายในห้างเนาะ มันแบบเป็นถุงตะข่ายพลาสติกโปร่งใสไปหมดนะ โห แกบอกแกเจ็บขา เมื่อกี้นะกุ๊กไก่ก็เดินหนีแกลงไปข้างล่าง แกยังเดินตามลงไปนะ แกเดินลงไปหาข้างล่าง แกบอกแกเจ็บขา ขาแกไม่ดี อายุแกเยอะแล้วอะ ใครโทรมา รอแป๊บ นั่นแหละกุ๊กไก่ก็เลยปล่อยให้แกหาสงสารแกด้วยอายุแกเยอะแล้ว เบื่อจัง ไปตรงไหนก็มีแต่คน <laughs> เจอทันทีเลย หัวโดนแทะแต่สวยมากทุกคน ใหญ่เบ้อเริ่มเลยอะ หายากเนาะเห็ด <laughs> คนก็แย่งกัน คนอื่นก็เบื่อเรา เราก็เบื่อคนอื่น แต่ก็สนุกดีนะ เพราะว่ามันแย่งกันเนี่ยแหละ แต่เวลาเราพลาดเราไม่เห็นเขาเห็น ก็รู้สึกแบบ คิดในแง่บวกก็แบบแบ่งกันกิน แต่คิดในแง่ลบอะโอ้ยกูโมโหชิบเป่งเลยทำไมกูไม่เป็นคนเห็นวะ <laughs> ตื่นเต้นดีจังเลย เดินตั้งนานก็จะเจออีกสักดอกนึงโธ่ เห็ดมันเริ่มออกน้อยแล้วเนาะ ใกล้จะหมดแล้วล่ะเนี่ย ทุกคนเห็นเห็ดกันไหม กลางเฟรมเลยนะคะ เห็นสีขาวๆหน่อยๆนั่นนะ โอ้ โห แอบอย่างดี ยังอุตส่าห์เห็น ตรงนี้น่ารักมากเลยอะ อยากกลิ้งอยากกลิ้ง เควโซ ตาเอ๋ ตาดีจริงๆ แหว่งหน่อยนึง
Oh, il primo, eh.
ใหญ่เปล่า พี่มิกบอกเพิ่งเจอดอกแรก เฮ้ยกูเคยเจอตรงนู้น โอ้ยตายแล้วตาดีเวอร์ คนอะไรเนี่ย คนอะไรเนี่ย เดินไปดูพร้อมๆกัน อุ้ยดอกใหญ่ด้วย คนเห็นกันหรือยัง นี่ ไปใกล้อีกใกล้อีก นี่นี่นี่ ฮะ อ้าว ก็แค่ยังไม่ได้เดินไปเลยนะตรงนั้นอ่ะ ก็เดินดูแบบละเอียดมากนะเก็บเห็ด เดินแบบไล่ไปเรื่อยๆเลย โอ้ย แหว่งๆแต่ก็งาม อร่อยมากนะแบบนี้นะคะ พี่มิกเอาไฟฉาย
È più povero, io te lo dico.
ให้ นางจะอยู่มืดอีกแล้วก็ใครว่าไม่อยากมืดเลยเดี๋ยวดูก่อนนะ มันก็ใกล้จะมืดแล้ว ไหนขอดูเห็ดเธอหน่อย
Eh?
อาพิมพ์
Ora però non so, lo metto giù posto, se aspetti un attimino.
ไม่เป็นไร โอ้โหเฮ้ยนี่สวยมากเลยอ่ะ
Guarda, li sto usando tutti.
ไม่หรอก
Tu li stai.
โอ้ยสวยมากเลย
Che poi, te lo dico. Ma poi.
มันออกน้อยแล้วอ่ะ ตะมุตะมิ
Eccoli.
มาดูเห็ดของพ่อกัน
Allora, questo
โอ้เบลโล
è l'ultimo. Che c'era anche Mirko quando ho visto lui, si veniva via.
โอ้
Per far la polenta gliel'ho trovati.
โห Guarda questo.
Uno gli ho tagliato il gambo, madonna mia.
อันนี้สวย มากเลยนะ
Uno gli ho sciupato il gambo. Questo, vedi? <laughs> Ormai è che io c'ho pezzi,
È sempre bello. นี่ก็สวย
i pezzi del gambo.
อุ้ยพ่อได้ดอกสวยๆงั้นเลยอ่ะ
E poi c'è questo l'avevo trovato là. Questo l'avevo trovato là.
Ma tutti belli, grossi.
Ora si sente mamma, non te ne vuole. Quell'altro li prendete voi. A lei gli basta per fare
No, no, non abbiamo, babbo.
la polenta. Ma a lei gli basta per fare la polenta, fanno mia.
ดูกิ่งไม้อยู่บนหัวกูไงนี่โอ้
Ma io qui non mi riesce a trovarcene uno qui.
สนุกไหมล่ะที่รัก
Sì, però mi dai per sbarbare. Comunque se si sbarba.
สนุกถ้าได้เก็บเห็ด ถ้ามีเห็ดให้เก็บ จ๊ะเอ๋ที่รัก
Dai.
<laughs> เล่นกับเมียหน่อย หาไม่เจอ พักใหญ่มันก็เบื่อเบื่อเลย ไหนดูดิ ดูดิ เราก็เจอพอดี เล็กๆ แหว่งแหว่ง เก็บหมดนะจ๊ะ
Io, ma va bellini, madonna, ma tutti bellini, va.
กลับบ้านกันแล้วนะคะ
Trovati?
No.
No,
Un po' di là, un po' di qua.
Ah.
กลับบ้านกันแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ ลากับพ่อ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เก่งจังเลยอะ เห็ดที่พวกเราได้มาในวันนี้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะ นี่ของพี่มิกตรงนี้ นี่ของกุ๊กไก่